กราบเรียนคุณครูสุรศักดิ์แสนคำ ครูประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนเพื่อนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มแมวเหมียวรักประเทศไทย จะออกมานำเสนอการแสดงประกอบเพลงแรปซึ่งแต่งคำร้องโดยคุณครูสุรศักดิ์แสนคำ ครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์สำนักงานเขตบาง กรุงเทพมหานครค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ พลเมือง พลเมืองดี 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 พลเมืองดี
หนูอยากเป็นพลเมืองดี
พล พลเมืองดีนั้นเป็นอย่างไรหนูรู้บ้างไหมเรื่องการทำดี พลเมืองต้องรู้จักหน้าที่ พลเมืองต้องรู้จักหน้าที่ต้องเป็นคนดีมีสามคุณธรรม ข้อแรกคือคารวธรรม ข้อแรกคือคารวธรรม ข้อสองคือสามัคคีธรรมนั่นไง ข้อสามคือปัญญาธรรม ข้อสามคือปัญญาธรรม ถ้าจำสามข้อให้ได้